สวัสดีค่ะทุกคน แม่เหมียวจะมา งัดทั้งงัดนะคะ นี่ มางัดทั้งงัดหน่อไม้นะคะ หน่อไม้บงหวานหน่อไม้ไผ่หวานนะคะ หน่อไม้ไผ่หวาน ก็จะมางัดงัดทั้งงัดนะคะ หน่อใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ย งัดงัดทั้งงัดเลยค่ะ อุ้ย อุ้ย อ่อนๆเลยค่ะทุกคน นี่ หน่อไม้ใหญ่ค่ะ หน่อไม้ไผ่หวานอันใหญ่เลยค่ะ แม่เหมียวจะเอาไปต้ม กินกับแจ่วกะปิค่ะ ต้มแจ่วกะปินะคะอันนี้ได้แล้วหนึ่ง เราจะไปเอาอีกฝั่งนั้นจะเอาอีกหนึ่งนะคะ แล้วก็ เราจะสับไปสาม หน่อนะคะ อันนี้สับแล้ว อันนี้อีกอันหนึ่งค่ะนี่ นี่นะคะ นี่นี่ค่ะ ใหญ่เหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเอาไปให้ย่าอีกอันหนึ่งค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ก็มีอีกหน่อหนึ่งนะคะ เราจะเอาตัวนี้แทน อันนั้นยังเล็กอยู่ แล้วมันก็มีหน่อใหญ่มากตัวนี้ หน่อใหญ่มาก นี่ ไม่ไม่เอานะคะนี่เมียแม่เมียไม่เอานะคะ ร้อนค่ะร้อน แล้วก็มีอีกเยอะมากเลยนะคะ มีเยอะมากเลยฝั่ง ฝั่งโน้น ต้นโน้นอีกนะคะ ในกอไผ่นะคะเนี่ย แต่เราเอาเอาไปแค่พอกินหน่อเดียวก็กินไม่หมดแล้วค่ะ นี่ หน่อไม้ไผ่บงหวานเนี่ยมันขึ้นสูง ขึ้นสูงไปเยอะเลยค่ะนี่นี่เห็นไหมอันที่มันเป็นเหลืองๆนี่ค่ะมันขึ้นไปสูงแล้ว เราก็เอาไม่ได้นะคะ เป็นเหลืองๆน่ะ เหลืองๆออกส้มๆนะคะ ทางนี้ก็ก็มีที่ขึ้น นี่ค่ะ อันน้อยนี่ นี่เพิ่งขึ้นได้ประมาณ เท่านี้นะคะ นี่สามหน่อไม้อีกอีกอันหนึ่งกันค่ะ งัดทั้งงัดอีกรอบ นี้นะคะ อันนี้ย่าบอกว่าย่าจะเอาอันน้อยๆเราก็เลยจะเอาตัวนี้ไปให้ งัดงัดเอ้ย ชึบ อุ้ย งัดได้แล้ว อ่อนๆเลยค่ะทุกคน อ่อนๆเลยนะคะ ไปอีกอันนึงค่ะ นี่ค่ะ อีกอันนึงนะคะ งัดไปแล้วค่ะ อันนี้ก็ไม่มีค่ะทุกคน งัดเลยนะคะ อุ้ย โอ้ พลาดพลาด นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว สวยมากเลย สามอัน สามอันนะคะ นี่แม่แมวเห็นอีกอันหนึ่งตรงนี้ มันมาหลีอยู่นี่ <laughs> สองค่ะ สอง สอง เห็นสอง เยอะมากเลยนะคะ ว้าย ร้อนค่ะ ดูเหงื่อ ได้สาม สามหน่อใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สามหน่อใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาไปต้มกินกับแจ่วกะปิแซ่บๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ มาดูต้นไม้ไผ่ ไม้ไผ่บงหวาน ไม้ไผ่หวาน เขาเรียกไม้ไผ่อะไร นั่นแหละ <laughs> เอาไปต้มกินกับแจ่วค่ะ ส่วนมาก แกงก็แซ่บนะคะ บ๊ายบายค่ะ